โอไฮโย สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เวียนหัวหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> จะหมุนกล้องทำไมไม่รู้นะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Loot Bag นะครับ เอาชีวิตรอดนะครับ เป็นการเอาชีวิตรอดแล้วก็ตามล่า เขาเรียกว่าอะไรนะ กล่องสุ่มนะครับ ไปด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างบ้านเนี่ยนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ไม้เรามีน้อยครับ เราต้องหาไม้ให้ได้แบบเยอะๆก่อน แล้วก็สร้างหีบสมบัติไว้ด้วยครับ ไม่สิ มันไม่ได้เอาหีบสมบัติ มันคือหีบธรรมดานี่แหละ แค่พูดได้เวอร์อย่างนั้นนะครับ โอเค สร้างหีบไว้ก่อนนะครับ แบบเยอะๆเลย ต้องใช้หีบใหญ่หนึ่งหีบนะครับ ในการเก็บไม้ เดี๋ยวผมเนี่ยขอเวลาไปฟาร์มไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมา สักครู่หนึ่ง เดี๋ยววางก่อน นี่เนี่ย เดี๋ยวไปฟาร์มไม้กัน วิ่ง วิ่งไม่ได้ <laughs> หิว เอาอาหารไปด้วยแล้วกันครับ หิวมาก นี่ เนื้อแกะ เนื้อแกะ เพิ่งไปฆ่าน้องแกะมา <laughs> โอเคครับ แอปเปิลอีกแล้ว ดีดีดี ดีมาก ดีมาก ว้าว ว้าว แจ่ม แจ่มที่สุดในโลกเลย ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวต้นไม้เนี่ยค่อยปลูกนะครับ ใน part ถัดไปแล้วกัน <laughs> ปลูกต้นไม้พวกทำฟาร์มนู่นนี่นั่นนะครับ นี่มาเดี๋ยว craft กัน ไม้แปรรูป โอเค craft ไม่หมดเลยก็ได้นะ เอาจริง หมดหรือยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วมั้ง นี่ได้มานิดเดียวเองเหรอ เออ เหมือนจะได้มันนิดเดียวเอง ไม่เยอะเลยนะ แต่น่าจะสร้างได้อยู่มั้งบ้านน่ะ น่าจะได้อยู่ จินตนาการแป๊บ โอเค เดี๋ยวไม่ได้สิแบบนี้ ต้องขยับไปอีกบล็อกหนึ่งนะครับ สร้างบ้านกัน 1 2 3 4 5 6 1 2 ตรงนี้ก็ขุดทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ด้วย เสียงอะไร ตกใจ <laughs> เสียงอันปาก้าเหรอ ขนลุกเลย เสียงน้องไม่น่ารักเลยนะครับ เสียงน้องน่ากลัว พังแล้วเหรอ พังไวมากเลย สร้างใหม่ก็ได้ ไม่แคร์ no สน no care สร้างผิดด้วยนะประเด็น <laughs> โอเค ตรงนี้ต้องเป็นประตู ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตัดออก ตรงนี้ตัดออกนะครับ เดี๋ยวทำเป็นประตูนะตรงเนี้ย ประตู2ประตู2แล้วกัน ตรงนี้ก็ต้องเป็นประตูแหละนะครับ ประตู2 2นะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ ตรงนี้ยาวไปเลย เดี๋ยวขุดเป็นรูต่อแล้วกันนะครับ ขุดเป็นรู เพื่อใส่ บล็อกเข้าไป อุ้ยมืดอีกแล้วครับทุกคน เอาไงดี เดี๋ยวเรา นอนก่อน เตียงยังไม่มืดหรอ มืดเลยเนี่ย โอ้ผมคิดไปเองว่ามันมืดแล้วนะ นอนครับ นี่ พร้อมแบบตื่นมาแล้ว ตักดินออกเลยนะครับ ขุดดินเลยไง ตื่นมาปุ๊บขุดปั๊บ น่าจะครบ น่าจะครบนะครับ สวย ดีมาก ดีมาก ในที่สุดก็ครบแล้ว ดูเป็นบ้านขึ้นมานิดนึงหรือเปล่าโอ้ยแต่ เดี๋ยวนะ ทำที่ขุดหินก่อน ที่ขุดหินมันพังไปแล้วเมื่อกี้ ใช้แบบรุนแรงไปหน่อย แล้วก็ไม้ต่อขึ้นไปเลยนะครับ ไม้นี้เอาเป็นไม้อะไรดีวะ ถ้าไม้นี้ไม่น่าจะพอนะ <laughs> มีน้อยมากเลยนะครับ ต้องไม้สีดำว่ะ ผมบอกเลย ต้องไม้สีดำแบบแน่นอนนะครับ ไม้สีดำสร้างต่อเลยแล้วกัน นี่ 2 2 2 2 แล้วก็ทำเป็นระบบแบบว่าใช้ตีนเหยียบนะครับ ง่ายดี ตีนเหยียบแบบแป้นแบบนี้แล้วกัน นี้ไหม สร้างยังไงแล้วนะ <laughs> ลืมว่ะทุกคน ระบบตีนเหยียบในตำนาน เปิดข้อมูล เปิดไกด์สิ ระบบตีนเหยียบในตำนานของเราอ่ะ นี่ไง อ๋อ ใช้หินไม่ได้ ไม้โอ๊ก 2 3 4 ต้องการแค่4แผ่นนะครับ เอาวางไว้ด้านหน้า เฮ้ย จริงๆต้องใช้อีกนะเนี่ย เพราะว่าตอนออกด้วยนะครับ ตอนเข้าตอนออกด้วยนะ เดี๋ยวคราฟเองเลยก็ได้นะ 4 โอเค ติดในบ้านด้วยครับ นี่ อุ๊ย ผิด โอเค แล้วตรงนี้ผมจะตั้งหีบนะครับ เรียงกันไปเลยแล้วกัน ดีไหม แม่งเอ้ย เหมือนที่เก็บของเลย หรือว่าเราควรทำชั้นบนด้วย ผมว่าเราน่าจะทำชั้นบนนะ บันไดกลางแล้วกัน บันไดตรงกลางแล้วขึ้นไป นับบล็อกก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 บล็อกที่7 1 2 3 4 5 6 7 ตรงนี้ตรงกลาง โอเคครับ ตรงนี้คือตรงกลางนะ เดี๋ยวสร้างบันไดแล้วก็ทำทางขึ้นไปนะครับ บันไดแบบบันไดหินแล้วกัน หินผมมีเยอะอยู่ เฮ้ย จริงๆบันไดไม้ก็ได้นะ บันไดไม้ดีกว่า โอเค คราฟเองแล้วกัน โอเคครับ 24 ขั้น ยังไงก็เหลืออยู่แล้วนะครับ 24 ขั้นเนี่ย โอเค ได้ปะเนี่ย2บล็อก น่าจะได้อยู่มั้ง ตั้งฐานไปด้วยครับ โอเค นี่เป็นไง ได้แล้ว ว้าว ตรงนี้ตัดทิ้ง เดี๋ยวค่อยเอาบันไดมาใส่นะครับ ไม่ใช่บันไดสิเขาเรียกว่ารั้วนะครับ เดี๋ยวรั้วมาแปะไว้ อันนี้ถือว่าเป็นชั้นบน แล้วก็ตรงนี้ ทำลายทิ้ง อุ้ยเจ็บ เดี๋ยวอันนี้มาแปะไว้ด้านบน นี่ ดูแบบดูดีขึ้นเยอะ ถูกไหม จริงปะเนี่ย แล้วก็ เอาของเข้ามาในบ้าน เตียงนอนกับอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน น่าจะเร็วสุด แล้วก็จะไม่ได้ทำไฟเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไอ้นี้ตั้งก่อน โต๊ะครับ ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็สร้างเป็นรั้ว รั้ว โอเค เก็ต 1 2 3 4 4 ก็สองข้าง 5 ก็ได้อะ อุตส่าห์เกินมาแล้ว 5 ไปเลยก็ได้ อ่ะ 15 พอปะเนี่ย ผมว่าอาจจะไม่พอว่ะ อ่ะ พออยู่ พออยู่ เอาให้สุดเลยก็ได้มั้งงั้นเนี่ย โอเค ไง ดูดีขึ้นเยอะ ดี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  สวยงาม สวยงาม มีด้านบนด้วย แล้วเสียงซอมบี้ นี่ไง นี่แน่ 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 เอาแค่พอตายพอ เอาแค่พอตายพอ มันเหนื่อย monster ก็เยอะซะด้วยนะครับ เดี๋ยวนอนก่อนในเตียงแล้วนะ ตั้งเตียง เดี๋ยวค่อยตั้งก็ได้ คราฟของไปเลยก็ได้ครับ ทำงานตอนดึกนี่แหละ ไม่ต้องพัก ไม่ต้องมี OT 3 โอเค 8 แล้วก็ตั้งรั้ว ปึ๊บ อีกข้างหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ทำรั้วเพิ่ม โอเค อุ้ยไปวางนั้นเฉย ฮึบ ค่อยดูสว่างขึ้นมาหน่อย มืดมานาน นี่ เรียบร้อย ดูสว่างขึ้นเยอะเลยไหม ดูดีขึ้นเยอะ ด้านบนนี้เราเอาไว้ทำอะไรไม่รู้อะ ประเด็นคือด้านบนเอาไว้ทำอะไรวะน่ะ โอเค เดี๋ยวตั้งเตียงนอน เตียงนอนตั้งไปเลยก็ได้ครับ เฮ้ย ลืมไปเลย ประตูอัตโนมัติไง ทุกคน เฮ้ย วัด ออกบ้าน จุกจุก นักจุกในตำนาน ขังมันไว้ในบ้านไปเลยไง <laughs> ลืมไปเลยว่ามันคือประตูอัตโนมัตินะครับ ตายแล้ว บ้านที่ซอมบี้เข้าได้อย่างนั้นเหรอ นอนก่อนเลยแล้วกัน เตียงตั้งครับ บ้านที่ซอมบี้เข้าได้นะครับ บอกเลย นอนเร็ว หลับไหมเนี่ย โอเค หลับอยู่แต่ซอมบี้ก็มาอยู่ดี นี่แน่ อุ้ยตกใจ โอเคครับ โอ้โห เป็นบ้านที่ซอมบี้เข้าได้นะครับ น่าจะทำลายทิ้งด้วยนะเอาจริง มันเป็นแป้นเหยียบไง อุ้ย เดี๋ยว creeper creeper ดูซิว่าจะ drop หรือเปล่า ถ้า drop นี่แจ่มเลยนะ ปึ๊บ ตีถอย นี่ ตีถอย มาตัวเดียวมันไม่หนักไง ไม่ drop นะครับ บอกเลยว่า drop ยากมากๆ ไอ้ loot bag เนี่ย drop ยากมาก พูดเลย อีกประมาณ2ทีมั้งตีโอเค ไม่ drop นะครับ เห็นไหม ไม่ drop เลย <laughs> 2ตัวคือยังไม่ drop นะครับ มันต้องตีประมาณ10ตัวมั้ง ถึงจะ drop 1อันนะครับ แต่ว่า drop ทีนี้ของดีนะ บอกเลยว่าของดีจริงนะครับ เป็นของที่น่าสนใจมากๆในแต่ละอย่าง โอเค ก็เดี๋ยวผมขอจบ part นี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าบ้านเสร็จแล้วนะครับ อยากตั้งชื่อบ้านจัง บ้านอะไรดีนะ บ้านที่แบบพร้อมรับแขกตลอดเวลานะครับ <laughs> บ้านที่ไม่ใช่บ้านนะครับ บ้านที่ไม่ปลอดภัย ตั้งงี้ดีไหม ก็โอเคครับทุกคน สำหรับ part นี้นะครับ ก็ ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย See you next time นะครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้ว